สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายนะคะ ในส่วนของเดือนเมษายนเนาะว่าชีวิตของทุกท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ เรามาดูในเรื่องของการเงินก่อนนะคะ เพิ่งมองว่าคุณจะได้เงินจากวิชาความรู้ของคุณนะคะ รวมถึงการเป็นที่ปรึกษาการอบรมการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ รวมถึงถ้าเกิดคุณมีปัญหาอะไรต่างๆก็ตามจะมีแสงสว่างเข้ามาในชีวิตนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ลองขอความช่วยเหลือจากทางนั้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ เพิ่งมองว่าการงานของคุณนะคะ ก็ จะมีในเรื่องของอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆ รวมถึงจะมีในเรื่องของการรอคอยนะคะ ใน ในส่วนของสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณคิดนะคะ โดยมากมองว่าในเรื่องของการงานของคุณก็คือว่าถ้าทำอะไรก็จะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะค่ะ ยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นหลักเป็นฐานที่ชัดเจนมากกว่านะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเพิ่งมองว่าก็เป็นช่วงสายเปย์ <laughs> ไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่นั่นแหละค่ะ มองว่าสำหรับท่านที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้นะคะ อีกก้าวหนึ่งเลยด้วยซ้ำนะคะ รวมถึงมีการซื้อของขวัญของฝากกันได้ด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีคนมาจีบนะคะ มาชอบได้ด้วยเช่นกัน ก็อาจจะมีของกำนัลหรืออะไรต่างๆมาฝากค่ะค่ะ มองว่าความรักก็โอเคเนาะ ในส่วนของไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกว่า ตัวคุณนะคะ ให้ใช้ในเรื่องของการสื่อสาร การพูด การคุย การเจรจา การเดินทางอะค่ะ เป็นตัวช่วยในเรื่องของการทำงานหาเงินหรือสิ่งต่างๆอะค่ะ มันจะช่วยให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นแล้วก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ โดยรวมก็คือเพิ่งมองว่าโอเคนะคะ ชีวิตในเดือนของเมษายนนะคะ เพียงแต่เรื่องของการเงินอาจจะใช้เวลาบ้างเนาะ อาจจะช้าบ้างอะไรเงี้ยในส่วนของสิ่งที่คิดนะคะ แต่มันก็คือว่าเริ่มเห็นแสงสว่างแล้วนะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามในส่วนของคลิปนะคะ ดูดวงผึ้งน้อย ฝากในส่วนของ YouTube นะคะ ดูดวงผึ้งน้อยแล้วก็เพจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบพระคุณมากนะคะ ติดตามในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ